สวัสดีค่ะ พี่น้องประชาชนชาวกรุงธนเหนือนะคะ วันนี้กลุ่มบริษัท TOA ร่วมกับมูลนิธิพุทธสุวรรณภูมิ และกรุงเทพมหานครค่ะ ได้ร่วมกันจัดงานมอบถุงยังชีพจำนวน หนึ่งพัน ชุด เพื่อช่วยเหลือประชาชนในกรุงธนเหนือ อันประกอบด้วย แปด เขต คือเขตบางกอกน้อย เขตบางกอกใหญ่ เขตธนบุรี เขตทวีวัฒนา เขตคลองสาน เขตบางพลัด เขตตลิ่งชัน และเขตจอมทองค่ะ ซึ่งประชาชนเหล่านี้นะคะ จะเป็นประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิด สิบเก้า กิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ เพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีค่ะ ดิฉันขออนุญาตกราบเรียนเชิญคุณประจักษ์ตั้งคารวคุณ ประธานกรรมการกลุ่มบริษัท TOA และประธานกรรมการมูลนิธิคุณแม่ลีกิมเกียวตั้งคารวคุณ กล่าวทักทายพี่น้องประชาชนค่ะ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ผมวันนี้ ได้มีโอกาส มาช่วยเหลือ พี่น้องประชาชนชาวธนบุรี ผมต้องขอขอบคุณ ท่านผู้อำนวยการเขตแปดเขต ที่ เสียสละ จัดสถานที่ ให้ครอบครัวผม คุณแม่ลิกิมเกียวตั้งคารคุณ และทีเอเพนประเทศไทยจำกัดมหาชน ได้จัดกิจกรรมแจกถุงยังชีพจำนวน หนึ่งพัน ชุด เพื่อน้อมถวาย เป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันคล้าย วันพระราชสมภพ สมเด็จกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จ พระเทพรัตน ราชสุดา สยามบรมราชกุมารราชสุกุมารี และช่วยเหลือประชาชน ผู้ยากไร้ ก็อยากจะเรียน พี่น้องประชาชน ท่านเกิดมาลำบากยากจน แต่ผมขอฝากไว้ว่า ลูกหลานท่านต้องเรียนหนังสืออย่างเดียว ถึงจะแก้ปัญหาความยากจนได้ และต้อง กตัญญู กับพ่อแม่ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับขอบคุณนะครับ
ครับนมัสการท่านผู้ช่วยเจ้าวาดครับ ท่านผู้อำนวยการเขต แล้วก็ผู้แทนผู้อำนวยการเขตทั้งแปดเขต คุณประจักษ์ตั้งคำรกุลแล้วก็คุณละออตั้งคำรกุลที่เคารพครับ ก็กับผม เห็นแล้วรู้สึกปลาบปลื้มแล้วก็ยินดีนะครับที่ ได้มาร่วมงานมอบถุงยังชีพให้กับชาวกรุงธนฝั่งเหนือในวันนี้นะครับ ผมเรียนว่าวิกฤตโควิดครั้งนี้นะครับหนักหนาสาหัส รัฐบาลเองท่านได้ดำเนินการช่วยเหลือเราอย่างเต็มที่นะครับแต่อย่างไรก็ตาม การช่วยเหลือมันไม่สามารถที่จะถึงทุกท่านได้โดยตรง คุณประจักษ์ตั้งวรกุลซึ่งผมเคารพท่านเป็นผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับท่านมีจิตสาธารณะ เห็นว่าตรงนี้ท่านสามารถช่วยเหลือได้ท่านก็มีการช่วยเหลือโดยที่ท่านไม่ได้คิด ที่จะ เป็นมูลค่าอะไรเลยนะครับของก็ไม่ได้มากมายแต่น้ำใจท่านล่ะครับซึ่งท่านไม่ได้ช่วยแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวผมทราบมาว่าท่านได้ช่วยเหลือมาหลายครั้งด้วยกัน สิ่งที่ท่านทำไปนะผมว่าคุณแม่ลิมเกียวซึ่งเป็นมูลนิธิคุณแม่ลิมเกียวตั้งคารวกุลเนี่ยท่านได้รับทราบตรงนี้ผมผมดีใจด้วยนะครับว่าความกตัญญูของท่านเนี่ยจะทำให้ท่าน เจริญรุ่งเรืองต่อไปการให้ไม่มีที่สุดสุดครับก็ขอบุญบารมีนะครับขององค์พระเจ้าตากสินขอดลบันดาลให้ท่านและคุณละออตั้งคารวกุลรวมถึงพนักงานของบริษัท TOA เพ้นท์ประเทศไทยจำกัดและเจ้าหน้าที่มูลนิธิคุณแม่ลีกิมเกียวตั้งคารวกุลจงเจริญรุ่งเรืองนะครับต่อไปครับขอบคุณครับ
แล้วก็ลำดับต่อไปจะเป็นการมอบถุงยังชีพให้กับประชาชนนะคะ ในส่วนแรกเนี่ยจำนวน สองร้อย ชุดนะคะ ซึ่งในถุงยังชีพนะคะที่แจกวันนี้นะคะจะประกอบไปด้วยสิ่งของ แปด รายการ ทั้ง แปด รายการนี้บรรจุลงในถุงผ้า TOA นะคะ ก็คือจะเป็นพิธีมอบอย่างเป็นทางการนะคะ นี่ก็คืออีกหนึ่งความห่วงใยค่ะ ที่กลุ่มบริษัท TOA นะคะ ได้ดำเนินกิจกรรมเพื่อสังคมมาอย่างยาวนานนะคะ กลุ่มบริษัท TOA เราไม่ได้ทำธุรกิจเพื่อหวังกำไรเพียงอย่างเดียว แต่เรามุ่งมั่นที่จะนำผลกำไรนี้ค่ะ มาแบ่งปันตอบแทนคืนสู่สังคมไทย ในกลุ่มบริษัท TOA ของเราเนี่ยเราได้ทำกิจกรรมเพื่อสังคมหลายๆกิจกรรม ดำเนินการผ่านมูลนิธิคุณแม่ลีกิมเกียวตั้งคารวคุณ ซึ่งเป็นองค์กรสาธารณกุศลนะคะที่ดำเนินกิจกรรมสาธารณประโยชน์แก่สังคมไทย เรามีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะช่วยเหลือแบ่งปันผู้ตกทุกข์ได้ยาก เพื่อแผ่ทุกศาสนาร่วมกัน และสิ่งสำคัญค่ะ ที่วันนี้มีโอกาสดีๆมาบอกพี่น้องประชาชนก็คือว่าเราให้ความสำคัญกับการศึกษา และตอนนี้เรากำลังเปิดรับสมัครนะคะ ผู้ที่ขาดแคลนเข้ามารับสมัครขอทุนการศึกษาจากเรา โดยที่เราจะให้ทุนการศึกษากับนักเรียนนักศึกษาที่เรียนดีและเรียนปานกลางในทุกระดับชั้นเลยค่ะ เราจะให้ทุนการศึกษาต่อเนื่องในแต่ละช่วงชั้นการศึกษาที่สำคัญก็คือว่าเป็นทุนแบบให้เปล่า โดยที่ผู้รับทุนไม่ต้องชดใช้ ทุนคืนแต่อย่างใด เนี่ยแหละค่ะ อีกหนึ่งของการตอบแทนสังคมและตอบแทนคุณแก่แผ่นดินไทยนะคะ นี่ก็คือสิ่งดีๆที่อยากจะบอกกล่าวกัน เราเปิดรับสมัครทุนการศึกษาอยู่จนถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนี้นะคะ ก็คือเป็นอีกหนึ่งสิ่งค่ะที่อยากที่จะให้ทุกท่านได้รู้ว่าแม้ช่วงเวลายากลำบากเพียงใด แต่กลุ่มบริษัท TOA ของเราที่ดำเนินธุรกิจในหลากหลายสินค้าหลากหลายแบรนด์ เราก็ยังคงที่จะให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่องนะคะ และในลำดับสุดท้ายนี้นะคะ ต้องขอบพระคุณนะคะ ผู้ที่มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมในวันนี้ที่ทำให้กิจกรรมของเราสำเร็จลุร่วง แล้วก็สามารถดำเนินกิจกรรมไปได้นะคะ ภายใต้มาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และก็ขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกคนนะคะ ที่ให้ความร่วมมือในกิจกรรมนี้เป็นอย่างดี และที่สำคัญค่ะ ขอบคุณคุณประจักษ์คุณละออตั้งคารวคุณนะคะ ประธานกรรมการกลุ่มบริษัท TOA และประธานมูลนิธิ คุณแม่ลีกิมเกียวตั้งคารวคุณค่ะ ที่ให้ความห่วงใยใส่ใจประชาชน แม้จะเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ดิฉันในนามกลุ่มบริษัท TOA ขอขอบคุณ และขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ ขอบพระคุณค่ะ
ดีใจมากค่ะที่แบบเออยังเล็งเห็นในเออความเดือดร้อนของประชาชน ถึงจะเป็นสิ่งของเล็กๆน้อยๆแต่ก็คือว่ายังยังมีน้ำใจมาช่วยเหลือพวกเราอะค่ะ
ขอบคุณทุกหน่วยงานทั้งหลายนะครับ ที่มาช่วยดูแลคนในชุมชน
ก็อยากให้ทุกคนนะคะสู้ๆค่ะ แล้วก็จะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ
ขอบคุณ TOA นะคะที่มามอบสิ่งของให้อะค่ะ
ผมบอกว่าถึงแม้จะไม่มากมายนักจำนวนพันชุดเนี่ย
เอ่อเราจะ ไม่ลืมบุญคุณนะคะ
แต่สิ่งที่
ผมต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยเขต ท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพิชัยญาติและก็ทีมงาน วันนี้ก็มีโอกาสได้ช่วยเหลือสังคม มากับครอบครัวคุณรอตั้งคารคุณ วันนี้ถือว่าเรามีความสุขมาก ได้มีโอกาสช่วยเหลือ ชาวบ้านก็มีความสุข ก็อยากให้ชาวบ้านมูลที่คุณแม่ลิขิตเกียรติตั้งคุณ และกลุ่ม ที เอ เพชรประเทศไทยจำกัด เรากลุ่ม ที เอ ได้เงินจากสังคม เราคืนสังคม เราไม่เคยทิ้งทำมาตั้งปีที่แล้วแล้ว เราจะทำต่อเนื่องนะครับ เราจะช่วยเหลือ เพราะเราทำให้โดยไม่หวังตอบแทนอะไรทำด้วยใจ ก็อยากให้คนไทยทุกท่านผ่านโควิด ซึ่งไม่เฉพาะประเทศไทย โควิดเที่ยวนี้ทำลายเศรษฐกิจทั่วโลกนะครับ เพราะฉะนั้นกลุ่ม ที เอ เนี่ยก็ห่วงใยก็ได้ช่วยเหลือตั้งปีที่แล้วแล้ว เราได้แจกแบบเขตปีที่แล้วห้าสิบกว่าเขต ปีนี้ก็จะทำต่อเนื่อง วิกฤตนี้ขอให้พี่น้องประชาชนให้ผ่านพ้นนะครับ
ในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณบริษัท TOA เพนประเทศไทยนะครับจำกัดนะครับที่ให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานครตามนโยบายท่านพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองนะครับท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครของเรานะครับเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกๆแห่งนะครับในพื้นที่กรุงเทพมหานครวันนี้ก็เป็นวันหนึ่งนะครับทางทาง TOA นะครับได้ร่วมกับทาง กรุงเทพมหานครร่วมกับทางวัดวิชัยญาตินะครับโดยพระครูไทยนะครับพระครูวิศิษฏ์สรการนะครับ มาแจกของให้กับชาวฝั่งธนบุรีจำนวนพันชุดเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ลำบากในขณะนี้นะครับส่วนประชาชนที่มารับของในพันชุดในวันนี้นะครับก็ได้รับการคัดเลือกจากสำนักงานเขตในกลุ่มกรุงเทพเหนือนะครับว่าใครเดือดร้อนบ้าง การทำหากินฝืดเคืองบ้างนะครับวันนี้ก็คัดเลือกเฉพาะคนที่เดือดร้อนเนี่ยมารับเครื่องบริจาคจากบริษัท TOA เพนจำกัดนะครับวันนี้ก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับบริษัท TOA และก็ทางวัดพิชัยญาติโดยพระครูวิศิษฏ์สรการนะครับพระครูไทยของเราครับขอบพระคุณครับ
ในส่วนของสำนักงานเขตบางกอกใหญ่นะคะในช่วงโควิดนะคะเราก็ได้ดำเนินการตามมาตรการของกรุงเทพมหานครอย่างเคร่งครัดนะคะและได้มีการดูแลประชาชนส่วนใหญ่ประชาชนของเราเนี่ยจะมีอาชีพรับจ้างนะคะซึ่งก็ก็จะได้รับผลกระทบนะคะจากการเลิกจ้างนะคะแล้วก็ในส่วนของเอ่อผู้เดือดร้อนนะคะในชุมชนนะคะทั้งนอกชุมกับในชุมนะคะเราก็พยายามที่จะ ช่วยเหลือนะคะซึ่งในวันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะคะของบริษัท TOA นะคะที่ได้มาแจกของแต่ก็ยังไม่เพียงพอนะคะเรายังต้องการนะคะอีก เป็นจำนวนมากนะคะก็อยากจะขอให้ทางบริษัทหรือมีผู้ที่ สนใจที่จะร่วมทำบุญนะคะก็ขอให้ติดต่อได้ที่สำนักงานเขตบางกอกใหญ่นะคะ
ในส่วนของสำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานครนะคะก็มีหน้าที่ภารกิจหลักก็คือในเรื่องของการ จัดสวัสดิการช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากวิกฤตเศรษฐกิจโควิดนอกจากนั้นแล้วเราก็มีในเรื่องของการลงเยี่ยมบ้านนะคะลงเยี่ยมบ้านเพื่อให้ความช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงผู้ด้อยโอกาส แล้วก็ เด็ก ที่ศึกษาอยู่ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก่อนวัยเรียนนะคะแล้วก็สำหรับในวันนี้นะคะก็ได้มีโอกาสมาร่วม งานมอบถุงยังชีพจำนวนพันถุงเพื่อช่วยเหลือประชาชนในกลุ่มกรุงธนเหนือที่ได้รับผลกระทบ จากวิกฤตเศรษฐกิจ สิบเก้า นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณผู้เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นบริษัท ที โอ ที มูลนิธิพุทธสุวรรณภูมินะคะแล้วก็กรุงเทพมหานครก็ได้มีโอกาสได้รับการสนับสนุนก็ต้องขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้แทนประชาชนชาวกรุงเทพมหานครทุกคนด้วยค่ะ
ขออนุโมทนาอาตมาภาพในนามวัดพิชยญาติการามและในนามมูลนิธิพุทธสุวรรณภูมิได้ร่วมกับบริษัท สี ที โอ เอ และกรุงเทพมหานคร ได้จัดมอบเครื่องอุปโภคบริโภค ให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อเป็น ขวัญและกำลังใจ ให้กับ พี่น้องประชาชน นะที่ได้รับความเดือดร้อนเรื่องของ โควิด สิบเก้า ในฝั่งธนบุรีในส่วนของ สำนักงานเขตจำนวน แปด เขต เพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสวันพระราชสมภพในวันที่สองเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งนี้จึงได้จัดมอบณสถานที่อนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชซึ่งเป็นที่สำคัญของฝั่งธนบุรีนั้นก็คือเป็นที่สถานที่ตั้งทัพขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเพื่อเป็นการน้อมอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านด้วยขอบุญกุศลบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์และอำนาจบารมีของบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกๆพระองค์ ในผืนแผ่นดินไทยนี้จงได้ประสิทธิประทานพรให้ญาติโยมญาติธรรมทุกคนไทยทั้งในผืนแผ่นดินไทยและชาวโลกทั้งหลายทั้งปวง จงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและจงเป็นผู้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละนึกหมายสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สิ่งนั้นผ่านสำเร็จทุกประการขอความสุขและความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ญาติโยมญาติธรรมทุกท่านทุกคนเทอญ